ฮัลโหลฮัลโหลแม่กีวีมาแล้วจ้า หิวเมื่อไหร่ให้ตามแม่อร่อยก็บอกไม่อร่อยก็กินต่อ ความรักก็เหมือนยำวุ้นเส้นค่ะ ถ้าไม่มีรสชาติก็คือจืดชืดไปเลย วันนี้แม่กีวีจัดเมนูแซ่บๆยำวุ้นเส้นทะเลจาก Easy Go อร่อยได้ใน สาม สเต็ปง่ายสุดๆ ไปดูกันเลย ดูนี่สิ มีครบทั้งวุ้นเส้นเด้งๆ กุ้งปลาหมึก แล้วก็น้ำยำสุดจี๊ดแค่ สาม สเต็ปง่ายๆนำถาดชั้นผักและน้ำยำออกก่อนนะ อุ่นเฉพาะวุ้นเส้นกับทะเลรวมมิตรให้ร้อน แต่ระวังหัวใจไม่ละลายนะ คลุกคลุกคลุกให้เข้ากัน แล้วความรักอันเผ็ดร้อนก็พร้อมเสิร์ฟ ว้าว แซ่บซีดสะใจ รักก็แบบนี้แหละค่ะ ถ้าไม่มีความเผ็ดร้อนก็คงจืดชืด แต่ถ้าเผ็ดเกินไปก็อาจจะมีน้ำตาตามมา วุ้นเส้นนุ่มๆ ดุจสายใยแห่งรัก ปลาหมึกกรุบๆ เหมือนความสัมพันธ์ที่มีสีสัน กุ้งเด้งเหมือนหัวใจที่เต้นตึกตัก และน้ำยำเปรี้ยวหวานเผ็ดแซ่บก็เหมือนความรักที่มีทั้งหวานและก็ร้อนแรง ราคาดีดีแค่ ห้าสิบห้า บาท แต่รสชาติทะลุจักรวาล หาซื้อได้ที่ เซเว่น อีเลฟเว่น นะคะ ใครอยากให้ความรักแซ่บซีดต้องลอง แล้วพบกันใหม่คลิปหน้านะคะ บ๊ายบาย